สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูพายุพัดนะครับต้นกล้วยครับ ก็เป็นกล้วยนากนะครับ กล้วยนากหรือว่ากล้วยสีม่วงครับ ก็หักไปแล้วนะครับ ทุกปีนะครับ นี่ครับ กะว่าจะให้มันสุกแบบคาเครือครับ มันก็เลยแบบ ไม่ได้สุกเลยนะครับ ก็ ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ก็เริ่มแก่แล้วแต่ยังไม่เต็มที่นะครับ หักลงมาซะก่อนนะครับ หักมาต้องรีบตัดนะครับ ถึงแม้จะเอาไว้มันก็ไม่แก่ต่อนะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันหักแล้วหักเลยนะครับ เพราะว่าใบเริ่มเหลืองแล้วครับ แสดงว่ามันไม่เลี้ยงลูกต่อนะครับ ก็คือหักเราต้องตัดนะครับ ครับกล้วยนากนะครับที่กำลังจะแก่นะครับ ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ เริ่มแก่แล้วครับนี่ ยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะครับ ยังเป็นเหลี่ยมอยู่ยัง ไม่อร่อยยังกินไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอาไปกิน เอาไปบ่มให้มันสุก นะครับ แต่มันก็ ไม่อร่อยเท่าที่มันแก่จะจัดนะครับ กำลังตึงนะครับ นี่ครับกล้วยนากนะครับ มันจะคล้ายๆกล้วย น้ำว้าดำแต่คนละอย่างกันนะครับ กล้วยน้ำว้าดำต่างหากนะครับ กล้วยนากต่างหากนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะคือเป็นกล้วยหอม นะครับ เป็นเนื้อกล้วยหอม ถ้าถามหาหน่อครับก็ไม่มีครับ <laughs> มันหน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็ขุดหน่อไปปลูกหลายหน่อแล้วนะครับ และมันก็ ยังไม่ออกหน่อออกมานะครับ ไม่มีหน่อนะครับ <laughs> นี่ครับ คือ กล้วยพันธุ์นี้เนี่ยมันต้นสูงครับต้นสูงเหมือนกล้วย สูงเหมือนกล้วย ตานีครับ เหมือนกันเลย สูงเหมือนกัน เหมือนกล้วยตานีครับ มันก็เลยแบบลมพัดหาง่ายนะครับ อันนี้กล้วยหอมครับ โดนพายุเหมือนกันนะครับ กล้วยหอมนี่ก็โดนพายุนะครับนี่ ต้นงอนะครับ จะฟื้นหรือเปล่านะครับ โดนลมพัดแรงครับเมื่อวานนะครับ คลิปนี้มาฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ